สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆทท่านนะคะ เข้าสู่ช่องพังละดียายดอกรักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่แหม่มนะคะ จากช่องพลายวันชัยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับแม่ละดีกับคุณยายดอกรักนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะอ่าสองสาวของเราก็ไม่ได้ทานหญ้าแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ไม่ได้ทานมาเป็นเกือบเกือบปีแล้วนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ คุณพี่แหม่มนะคะ ช่องพายวันชัยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ทุกๆทท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ที่มาเมตตาครอบครัวของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาเมตตาสองสาวนะคะ ให้มีหญ้าอ่อนๆกินค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะสองสาว
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง
ปาดมัดละค่ำเลยแบบ
อ๋อไม่ได้กินหญ้าอ่อนๆมานานมากแล้วนะคะคุณแม่จ๋า
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เมตตา พังละดี นี่พังละดีนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะพลายวันชัยมากๆนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญนะคะ ที่เมตตาสองสาวนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ